สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ ตอนเที่ยงของวันนี้ครับรู้สึกอากาศจะร้อนเหลือเกินเนาะวันนี้ครับ ไม่ได้พาน้องไปไหนนะครับวันนี้ไม่ได้พาน้องลักกี้ไปไหนน้องอันดาก็ยืนกิน อาหารอยู่ตรงนี้แหละครับสวัสดีครับอันดาสวัสดีครับเร็ว ครับ ลักกี้เป็นยังไงครับร้อนมากเลยวันนี้ครับ ร้อนเหลือเกินครับอากาศวันนี้ครับร้อนแดดจ้ามากเลยครับ แดดแรงมากเลยครับ เราอยู่ได้แต่เพิงพักก็ไม่ได้ออกไปไหนครับวันนี้มันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนครับก็พอมีรถวิ่งบ้างครับวิ่งเยอะแยะอยู่วันนี้วันหยุดเนาะเป็นวันอาทิตย์ มีคนเขาขึ้นมาไหว้พระทำบุญอยู่ครับ มีรถวิ่งตลอดอยู่ครับทุกวันนี้ครับเป็นวันหยุดครับ ถ้าวันปกติก็เงียบเหงาเนาะครับไม่มี ใครขึ้นมาไหว้พระใหญ่เลย แต่วันนี้ก็มีรถวิ่งอยู่เนาะ 2-3 คันครับมาเรื่อยๆเนาะ น้องอันดาเป็นไง น้องอันดาก็ยืนกินหญ้าครับ ลักกี้กับทองเงินก็ยืนกินหญ้าด้วยกันครับ ครับน้องลักกี้กับน้องทองเงินเนาะ ยืนกินหญ้าด้วยกันครับ ครับแย่งกันกินหญ้าเลยครับวันนี้พ่อขวัญได้หญ้ามาด้วยเนาะก็ไม่สดเท่าไหร่เนาะจะแห้งๆนิดนึง เพราะว่า วันนี้ อากาศมันก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ ฝนก็ไม่ค่อยตกแล้วเนาะ กินแบบนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวคงจะอาบน้ำให้น้องครับรู้สึกว่าจะร้อนจัดมาก เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องก่อนเนาะ ครับเดี๋ยวจะฉีดน้ำให้ครับ เดี๋ยวอาบน้ำให้นะลักกี้นะรู้สึกจะร้อนครับ ถึงจะอยู่ในร่มก็ ยังแดดมันก็ร้อนจัดครับต้องอาบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องก่อนเร็ว เปิดน้ำหน่อยครับ เปิดน้ำหน่อยแม่ควานเอ้ยนั่งเล่นอยู่ อาบน้ำให้น้อง ให้คุณแม่ทองเงินก่อนเนาะ อาบให้คุณแม่ทองเงินก่อนครับเดี๋ยว ลักกี้ค่อยอาบหลังนะลักกี้อาบคนละตัวเนาะ พอดีควานเขายังไม่มาครับควานไปไม่อยู่เนาะวันนี้ เดี๋ยวพอควานก็จะอาบให้เขาครับ อาบให้ทั่วตัวเลย อาบให้ทั่วตัวก่อนนะ อาบทีละตัวทีละตัวครับ เราต้องช่วย เหลือกันช่วยกันดูแลช้างครับผมบางทีควานบางคนเขาก็มีธุระไปทางข้างนอกนะ เราก็คอยดูแลให้เขาได้ครับ คอยฉีดน้ำอาบน้ำให้เขาครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เราอยู่ด้วยกันครับไม่ได้เลี้ยงตัวเดียวก็จะ อาบให้ตัวเดียวครับไม่ใช่ครับต้องอาบให้ทุกตัวครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนครับต้องคอยดูแลเขาตลอดครับผม ช่วงนี้ร้อนจัดมากเลยครับ อาบให้ทั่วตัวครับ อาบให้คุณแม่ทองเงินก่อน ทั่วแล้ว เสร็จแล้วครับแม่ทองเงินอาบเสร็จแล้ว เย็นสบายเลยครับเย็นสบายเลย น้องอันดาอาบไหมน้องอันดา ดามานี่เร็วอาบน้ำเร็ว ร้อนเร็ว มา อันดา จะหนีไปไหน มานี่เร็วมานี่เร็ว อาบน้ำให้น้องอันดาก่อนครับ อาบน้ำให้น้องอันดามาแล้วน้องร้อนครับร้อน เดี๋ยวพ่อควานอาบให้เนาะสวัสดีครับแล้วครับก่อนแล้ว ครับก่อนแล้วครับดังๆอันดา จะกินน้ำเอากินน้ำก่อน กินน้ำแล้ว กินน้ำแล้ว น้องจะกินกับงวงครับน้องยังเรายังไม่ได้หัดให้กินกับสายยางเนาะ สายยางเข้าปากน้องยังไม่หัดกินครับ หิวน้ำมากเลยอันดา รู้สึกว่าจะหิวน้ำครับเพราะอากาศมันร้อนเนาะครับอากาศร้อนมากเลย วันนี้รู้สึกจะร้อนผิดปกติเนาะร้อนแดดจ้าเลยครับ ถึงจะอยู่ในร่มเขาก็ร้อนครับต้องอาบน้ำให้เขาตลอดเนาะ น้ำเด้อ กินน้ำก่อนแล้วให้อิ่ม พอยัง ยังเลย อิ่มหรือยัง เดี๋ยวให้คุณป้าลักกี้กินอิ่มหรือยัง ครับแล้ว กินน้ำเยอะจังเลยวันนี้ หิวน้ำเหรืออันดา ตอนเที่ยงเขาจะหิวน้ำเนาะ เล่นแล้วเดี๋ยวอาบน้ำให้เดี๋ยว ครับแล้ว อาบน้ำให้ก่อน ยังไม่ทั่วตัวเลย ครับ สวัสดีครับก่อนครับก่อนอาบน้ำให้แล้ว รู้จักขอบคุณด้วยอาบ จะกินน้ำอีกแล้วขอน้ำกิน ยังไม่อิ่มเหรอน้ำอ่ะ นอนเล่นละนอนเล่นละ อิ่มแล้วเล่นแล้วครับโอ้เล่นน้ำอยากเล่นน้ำ น้องอันดาอยากเล่นน้ำเนาะ พอควานก็อาบให้แล้วนะ พอแล้วพอแล้วทั่วตัวแล้วเดี๋ยวอาบให้คุณป้าลักกี้ก่อน ลักกี้ กินน้ำก่อนเหรอ กินน้ำเร็ว เก็บ เก็บเร็ว กินไหมลักกี้ กินน้ำก่อนนะลักกี้นะ ลักกี้เขาก็จะกินกับสายยางครับ ตัวเล็กเขายังไม่หัดให้เขากินสายยางเนาะ พอแล้ว ไม่ค่อยหิวเหรอเพิ่งกินอีก ไม่หิวร้อนเอา อาบน้ำให้คุณป้าลักกี้ก่อนนะอันดานะ นะ จะขอใหญ่เลยครับน้องอันดา เดี๋ยวอาบให้ลักกี้ก่อนครับ ร้อนมากเลยเนาะลักกี้ ตอนเที่ยงเราจะไม่ได้ขัดไม่ได้เอาแปรงขัดให้เขาครับเพราะว่าเราจะฉีดน้ำให้เขาเฉยๆครับตอนเช้าเราขัดแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เราจะขัดแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงเราจะฉีดน้ำให้เขาเย็นเฉยๆครับ เพราะว่าวันนี้ร้อนถ้าร้อนก็ต้องอาบน้ำบ่อยครับ น้ำก็เพิ่งมาส่งเนาะ น้ำเพิ่งมาส่งครับเมื่อกี้เอง จะเปลืองน้ำหน่อยครับวันไหนร้อนๆนี้จะเปลืองน้ำมากเลยครับ บางทีก็ใช้เป็น3 รถ 4 รถนะครับวันหนึ่ง เพราะเราต้องอาบทุกเวลาครับบางทีถ้าร้อนมากๆนี่ชั่วโมงละครั้งเลยครับ เราก็ไม่ได้ไปไหนครับ คอยให้อาหารช้าง คอยให้อาหารเขาแล้วก็อาบน้ำให้เขาครับ ต้องคอยดูแลเขาครับเราไม่ได้ออกจากไปไหนครับ เพราะพื้นที่มันแคบเนาะ เราไม่ได้ผูกทิ้งไว้ในป่าครับเพราะเราไม่มีป่าที่จะผูกช้างไว้ เราเอามาขึ้นอยู่ที่เพิงพักแบบนี้แหละครับนี่ก็ขาดหมดแล้วเนาะ ขาดหมดแล้วครับ หยอกล้อกันใหญ่เลย สองตัวนี้ครับ กี่หันก้นมาวะเบนไป หมุนไปหมุน หมุนไปวะ หมุนเร็ว เอ้ย เก้หมุนไป หมุน หมุนแล้วหมุน หมุนแล้วเก้ หมุนแล้วหมุน เอาหญ้าขึ้นไปไว้ข้างหลังด้วยนะ รู้สึกจะร้อนครับเอาหญ้าขึ้นไปไว้ข้างหลังเลย เอาไปทั่วตัวก่อนครับ รู้สึกว่าน้องจะร้อนมากเลยครับวันนี้ ดูข้างบนก็ยังไม่ได้อาบนะครับเดี๋ยวควานเขาก็จะไปอาบให้ครับเพราะมีควานส่วนตัวอยู่ครับ มีควานตัวไหนตัวนั้นเลยครับ ตัวหนึ่งต่อหนึ่งคนครับ เดี๋ยวเขาก็อาบให้นะเดี๋ยวหญ้าให้ครับ พอควานก็จะอาบให้ลักกี้และน้องอันดาและน้องทองเงินครับ เราจะแบ่งกันดูแลครับช้างครับบางทีควานเขามาอยู่เราก็ดูแลให้เขาได้เนาะ เราอยู่ด้วยกันครับต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ อย่าให้เขาร้อนเนาะ บางทีเขาร้อนเขาก็จะหงุดหงิดได้เนาะ อากาศมันร้อนมากครับวันนี้ ก็มีรถวิ่งมาอยู่ครับวันนี้มีรถวิ่งประจำอยู่ 2-3 คันอยู่ครับถนนก็จะมีรถวิ่งอยู่ครับ ครับในทางโอ้มี 2-3 คันอยู่เนาะวันนี้ ไม่เงียบเหมือนวันปกติครับถ้าวันหยุดก็จะมีวิ่งอยู่ครับ วิ่งแต่ไม่จอดเลยเนาะไม่จอดดูช้างบ้างเลย ไม่อยากขี่ช้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็อยากให้มีนักท่องเที่ยวมาขี่ช้างบ้างครับพ่อควานจะได้มีรายได้เนาะ จะได้มีรายได้ได้ซื้ออาหารให้น้องช้างกินครับ เบนกี้ ไปหยอกล้อกันละ อันดาทำอะไรคุณป้าอีกแล้ว อยากเล่นน้ำเหรอ อ้าว ทำไมมันมืดจังนี้ โอ้ โทรศัพท์พ่อควานก็ไม่ค่อยจะดีนะครับบางทีก็มืดบางทีก็ดับนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางทีคลิปมันก็ สั่นๆบ้างเนาะ สัญญาณมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับข้างบนนี้ครับ โทรศัพท์พ่อควานก็ไม่ค่อยจะดีด้วยเนาะ ผมเป็นเครื่องเก่าครับผม ไม่ใช่เครื่องใหม่เนาะ บางทีเราถ่ายคลิปไปมันก็สะดุดมั่งครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลักกี้ เป็นไงเสร็จหรือยัง ทั่วแล้ว อาบให้ทั่วเลยครับ ให้น้องทองเงินด้วย ทองเงินยกใหญ่เลย ให้เย็นๆเลยให้เย็นๆเลยอาบนานแล้วนี่ เย็นๆกี้หัวมาหัว กี้เบนหัวมาเร็ว หัว ตอนเที่ยงครับร้อนครับ ให้น้องอันดาอีกหน่อยเนาะ เอาละเก้ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตามช่องน้องลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องครับผม ขอบคุณมากครับ